สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กกับเสาร์วันเสาร์ ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้ล็อคกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเซียนซุม นะคะ เมื่อคืนเป็นจังใดกันแน่ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาติดตามผู้ใดแน่ ก่อนอื่นล็อกกิ๊กก็ต้องขออภัยหลายๆนะคะที่ตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊กตัวเน้นตัวจอบ่ผ่านเนาะคะต้องกราบขอโทษขออภัยที่คนที่ติดตามอยู่แต่ว่าแต่ละอ่าก็มีหลายเซียนอยู่เนาะค่ะที่เข้าไปเดี๋ยวแต่ว่าคลิปนี้เนาะคลิปนี้สิเป็นของเซียนซุม เพราะว่าเพิ่นให้แนวทางมาแล้วต่องวดเลยเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อวานเนาะค่ะล็อกกิ๊กก็ได้ลงให้ไปแล้วอาจจะบ่ได้แยกคลิปเนาะแต่ว่าเพิ่งเพราะว่าเพิ่งมาตัวเลขแนวทางเพิ่งมา ของล็อกกิ๊กก็เข้าไปแต่ที่ตัวเด่นเนาะค่ะเด่นวิ่งรูด อ่ะ ก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเซียนซุมเนาะก่อนอื่นล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะที่ อ่า ตัวเลขแนวทางของเซียนซุมเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง อ่าของเพิ่นก็สิมีรัฐบาลไทยอยู่เนาะแต่ว่ารอก่อนนะคะรอติดตามเบิ่ง งวดนี้ครั้งแรกเนาะของเซียนซุมเพิ่นให้มากับปังสุดๆสำหรับเมื่อคืนลาวพัฒนากับ สิบสี่กุมภาพันธ์สิบสี่วันวาเลนไทน์เฮงสุดๆปังสุดๆมากับวันแห่งความรักเนาะของตัวเลขแนวทางของเซียนซุม อ่า แล้วก็ที่สำคัญเนาะค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะที่เอ็นดูแล้วก็ยังอ่ายังเป็นกำลังใจให้ทางช่องล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเลขบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับล่วงหน้าเด้อค่ะ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเซียนซุม กับแนวทางใหม่ของวันที่สิบเจ็ดกันต่อเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนซุมเนาะค่ะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาสองทุ่มครึ่งเป็นจังไดแน่ค่ะมีผู้ใดได้ผ่านหูผ่านตาหรือเห็นแนวทางครั้งแรกของเซียนซุมกันบ่ค่ะเพราะว่าเราคลิกลงไปในรวมเซียนเนาะ โค้งสุดท้ายสรุปโค้งสุดท้ายรวมเซียนแต่ว่าก็ขึ้นให้อยู่แรกๆอยู่เนาะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่นงวดแรกครั้งแรกที่ให้มาวางทางช่องเนาะค่ะ อ่า เป็นของเซียนใหม่เนาะเซียนซุม มีอยู่สามเซียนเนาะค่ะที่เอามาลงให้เมื่อวานนี้ อ่าเดี๋ยวเบิ่งย้อนหลังจักหน่อยก่อนเนาะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางใหม่เพิ่น ก็จะมีเซียนจิระเนาะที่มาวางครั้งแรกอ่าหลุดไปเนาะก็ต้องขออภัยหลายๆสำหรับงวดแรกของเพิ่น ไปใหม่ค่ะเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ แต่ก็มีของเจนมเนาะ เจนมเข้าไปที่เด่นวิ่งรูดเนาะ ตัวเด่นเพิ่นก็ถือว่าโอเคผ่านเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา แล้วก็นี่ค่ะ ปังสุดๆสำหรับของเลขมีที่มารอนะคะ รอติดตาม รอติดตาม รอติดตามของเลขมีที่มา ของล็อกกิ๊ก ของล็อกกิ๊กก็ค่ะ แต่ตัวเวท เอ่อ ตัวดินเนาะ ตัวดินวิ่งรูด เมื่อวานที่ลงคลิปไปให้ก็เด่นที่เจ็ดรองที่แปด แต่ว่าตัวจับคู่จับชนก็อาจจะหลุดไปพลาดไปเนาะ ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ สองสุวรรณทั้งบนทั้งล่างเนาะ สำหรับ สายวิ่งสายรูด รูดบนรูดล่าง ปังสุดๆอยู่ ของมาดามคำนวณกับปังอยู่ค่ะ สำหรับตัวสายวิ่งสายรูด วิ่งรูดกอดคอกันมาเนาะคะ สี่กับเจ็ด เอาไว้ตามต่อแนวทางใหม่เพิ่นเนาะ รอก่อน แล้วก็ของซอเชษชัย ของซอเชษชัยหลุดไปค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา เซียนนุ่ม เซียนนุ่มกะหลุดเนาะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะค่ะ รอก่อน เลขลับนางฟ้าครั้งแรกที่ให้มาวางกับล็อกกิ๊กกะหลุดไปเนาะค่ะ ให้ห้าเจ็ดออกสี่เจ็ดเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา เดี๋ยวค่อยตามต่อตามใหม่กันเนาะ สำหรับ ลาวพัฒนาของ ทุกๆเซียนนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ขอเป็น อ่า ของเซียนซุ่มนะคะ เข้าไปเต็มๆคักแน่ค่ะ ครั้งแรกที่ให้มาวางทั้งช่อง ถ้าแม่นว่า ตัวเด่นเพิ่นเป็นสี่เนาะ แห่งสิจังคักสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ แต่ปานนั้นเพิ่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะสี่หก แล้วก็ตัวจับคู่กันไว้เนาะ สี่เจ็ด แล้วก็บ่น้อย เอ้ย แล้วก็บ่หลายหางเนาะ มีหน่อยหาง มีแค่สี่หาง แล้วก็มีแค่เลขเปิ้น สามตัวเพิ่นก็เกือบเนาะค่ะ สามสี่เจ็ด แต่ว่ามันออกหกสี่เจ็ดเนาะ แต่ว่าสองตัวข้างบนข้างล่างนี่รู้สุดๆแล้วค่ะ ที่มาวางข้างช่องครั้งแรก ให้มาสาม อ่า เด่นที่สามรองที่สี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยสิเน้นที่สามซะส่วนหลาย แต่ว่าแค่สี่หางเนาะค่ะ หน่อยหาง หน่อยหางน่าจับตามอง น่าจับจ้องเบิ่งสำหรับแนวทางเพิ่น ฝากไว้พิจารณาแล้วก็ไว้อีกหนึ่งแนวทางสำหรับน้องใหม่ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกก็มานก็เฮงก็ปังก็ นี่แล้ว อ่า งวดต่อเนาะ ขอให้ ซีปังๆมันๆไปกับเพิ่น แล้วก็ขอให้แนวทางเพิ่น ปังๆไปนำกันเนาะค่ะ เปิดตัวครั้งแรกก็เฮงสุดๆสำหรับสี่หกล่างตรงๆ แล้วก็สี่เจ็ด บนตรงๆ เอาไปเต็มๆ ไปต่อกับแนวทางใหม่เนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วอ่า เตรียมตัวแคปหน้าจอ ลองพิจารณาอีกจักงวดลองดูเนาะว่าสิตามบ่เพราะว่าครั้งแรกเพิ่นปังไปแล้วเนาะค่ะ บางคนก็สิยังยังยังอยู่เนาะเพราะว่าครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกอาจจะยังบ่ทันได้เปิดใจเท่าใดเนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดลองครั้งแรกแล้วปังก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจนำสำหรับตัวเลขแนวทางที่เข้าไปเต็มๆตรงๆทั้งบนทั้งล่างเนาะของเซียนซุมอ่ะแคปหน้าจอสำหรับลาวพัฒนาของเพิ่นวิ่งรูดครั้งแรกเอ่อวิ่งรูดของวันที่สิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มามีหนึ่งกับสองแนวทางครั้งนี้เนาะหนึ่งกับสองสองตัวสี่หางหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้าตัวเน้นตัวเจาะสองหางเนาะค่ะให้มาสี่หางยังบ่พอเลยยังมาตัดให้เน้นเจาะอีกสองหางเนาะหนึ่งห้าแล้วก็สองสี่แนวทางมาสี่หางบ่หลายค่ะบ่หลายอ่ะกันไว้นะคะมีตัวกันพร้อมรอบนี้เป็นตัวกันสองหกแล้วก็หนึ่งหกสามตัวสามหางไม่หนึ่งสองสี่หนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกตัวนี้หนึ่งสองสี่ค่ะสำหรับสามตัวของเซียนซุมอ่าผู้ใดมักกับแนวทางนี้ คลิปนี้ ของเซียนใหม่งวดที่สองเนาะค่ะ ไปต่อกันกะลองเบิ่งเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์อ่ะลงให้ก่อนเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นเข้าเราก็ต้องลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะ <laughs> แอดก็ดีใจ เพราะว่าได้แนวทางมาก็ถือว่าปังสุดเนาะค่ะเพราะว่าเข้าตรงๆเต็มๆแฮ่งย้าน เอฟ ซี หนีหายไปอยู่เพราะว่าหาแนวทางที่มันน้อยหางให้แหน่เอาแบบเขาจากเซียนก็ยังดีก็เข้าอยู่เด้อค่ะสำหรับในในรวมเซียนของล็อกกิ๊กก็มีเข้าอยู่เนาะค่ะ เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันหลุดมันก็มันก็มีอยู่เนาะค่ะบ่แม่นว่าบ่เข้าเลย <laughs> จั่งใดก็ฝากให้ เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งให้แล้วกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังแรงใจแล้วกัน เพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ อย่างน้อยก็สองตัวมาตัวของเพิ่นก็เข้ากันอยู่เนาะสำหรับแต่ละเซียนอ่ะสำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับโชคดีมีชัยสำหรับกับวันจันทร์เนาะวันจันทร์รัฐบาลไทยรอก่อนเนาะคะเดี๋ยวมื้อแลงถ้าเพิ่นให้แนวทางมาตัวแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยมาแล้วล็อกกิ๊กก็จะเอามาลงให้สำหรับคลิปเมื่อคืนนี้ก็ลงไปให้แล้วเนาะกับรัฐบาลไทยทยอยลงของเซียนเซียนไปเนาะลงให้ไปแล้วทั้งสูตรเต็มแล้วก็สูตรตัดของเซียนซุ่มก็รอก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงมาจัดใหม่จัดเต็มจัดต่อกันสำหรับ บ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยของเซียนเซียนอื่นเนาะ คลิปนี้ลาวพัฒนาของเซียนซุมขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ เอฟ ซี มันๆไปกับตัวเลขแนวทางต่องวดงวดที่สองของเพิ่นเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางอ่าตัวเลขจากเซียนซุมแล้วก็ ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ